สวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับการ กรอกคะแนนนะฮะทั้ง กลางภาคและปลายภาคนะครับ ของระบบ Student Care นะครับ ขออนุญาตเข้าระบบก่อนนะครับ นะครับ ในการออกแบบการกรอกคะแนนของ Student Care ในเบื้องต้นตรงนี้นะครับ ทางแอดมินนะครับได้ออกแบบไว้ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเข้าก่อน ในจัดการวิชาเนาะ จะเข้าเมนูจัดการวิชาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างวิชาของผมนะครับ วิทยาการคำนวณ ปั๊บ วิทยาการคำนวณปั๊บอ่า วิชาของผมจะสอนอยู่ในชั้นม สี่ วิทยาการคำนวณ น่าจะตัวนี้นะฮะม สี่ อ่าใช่ครับ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็จะไปเช็คที่หัวข้อคะแนนนะครับ ในวิชาของผมเบื้องต้นนะครับทางแอดมินของระบบนะครับเขาได้ออกแบบไว้ว่าก่อนกลางภาคเป็นคะแนนเต็ม สามสิบ กลางภาค ยี่สิบ หลังกลางภาค สามสิบ ปลายภาค ยี่สิบ ทั้งทั้งนั้นนะครับของวิชาอื่นๆของครูแต่ละท่านก็จะมีการเก็บคะแนนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะไปกรอกใน เอส จี เอส นะครับ เราจะต้องมีการออกแบบตารางลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมครับอ่าก็จะมีตัวหน่วยการเรียนรู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็แล้วแต่แต่ละวิชาเขาจะออกแบบหน่วยยังไงครับ แล้วก็จะมีคะแนนกลางภาคแล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ด้วยคะแนนปลายภาคแบบนี้นะครับ อย่างของผมมักจะมีอยู่การเก็บอยู่สามหน่วยนะครับ ในก่อนกลางภาคแล้วก็หลังกลางภาคหลังกลางภาคอีกสามหน่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะออกแบบว่าหน่วยที่หนึ่งเนี่ยผมจะเก็บสิบคะแนน หน่วยที่สอง สิบคะแนน หน่วยที่สาม สิบคะแนนเป็น สิบ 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 แล้วกลางภาคนี่ยี่สิบ แบบนี้นะครับ หลังกลางภาคก็เป็น สิบ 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 แล้วก็ปลายภาค ยี่สิบ แบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการทำยังไงนะครับ อย่างที่เขาได้ออกแบบไว้เบื้องต้นแบบนี้นะครับ ผมจะลบตัวก่อนกลางภาคทิ้งไปเลยนะครับ ลบไปเลย ติ๊กแบบนี้นะครับ ลบไปเลย ปุ๊บ ทำทีละส่วนก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเพิ่มนะครับ เพิ่ม เราก็ตั้งหัวข้อหน่วยของเราได้เลยนะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อหน่วยแรกที่เราจะเก็บสิบคะแนนเนี่ยว่าอะไร อย่างผมจะตั้งเป็นนหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วคะแนนเต็มสิบคะแนนนะครับ ผ่านเกณฑ์เราจะตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าอย่างที่ผอ.ของ โรงเรียนได้แจ้งไว้ก็คือผ่านเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะตั้งไว้ที่หกคะแนนนะครับแบบนี้ แล้วก็เข้า เลือกเข้าประเภทหมวดหมู่นะครับ ว่าเราในหน่วยเนี้ยมันอยู่ในหมวดหมู่ประเภทไหนก่อนกลางภาคหรือหลังกลางภาคนะครับของผมจะเป็นก่อนกลางภาคใช่ไหมครับแบบนี้ แล้วก็บันทึกไปนะครับ อันนี้ก็จะมีคะแนนเต็มโผล่มาแบบนี้ ก็จะเป็นหน่วยที่หนึ่งเก็บสิบคะแนนแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆครับไล่เพิ่มเข้าไปครับ หน่วยสอง คะแนนเต็มสิบคะแนนผ่านเกณฑ์หก แบบนี้นะครับ บันทึก อันนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับครูแต่ละท่านนะครับ บางคนก็จะเก็บสิบห้าบ้างนะครับ หรือบางคนก็จะเก็บสิบ สิบ สิบเหมือนผมนะครับ แล้วแต่นะครับ พอคงจะเป็นอีกอันนึงก็หน่วยสามนะครับ เก็บสิบคะแนนผ่านเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกคะแนนนะครับ ก่อนกลางภาคแบบนี้บันทึกไปนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นตัวหลังกลางภาคนะครับ ผมก็จะลบทิ้งไปนะครับ ลบปั๊บ แล้วก็เพิ่มหน่วยเข้าไปนะครับ เป็นหน่วยสี่นะครับ หน่วยสี่ ผมก็จะเต็มสิบเหมือนเดิมครับ ผ่านหก หลังกลางภาคนะครับ บันทึก แบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นเพิ่ม หน่วยห้า หน่วยห้านะครับ คะแนนเต็มสิบผ่านเกณฑ์หก หลังกลางภาค บันทึก แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ผมก็เก็บไปสิบ สิบ สิบใช่ไหมครับ ก็จะเป็นนหกแบบนี้อ่า แล้วแต่ท่านนะครับว่าจะตั้งชื่อว่าแบบไหนนะครับ หรือจะเรียนแบบผมก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นสิบ สิบ สิบ แล้วก็ยี่สิบ สิบ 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 แล้วก็ยี่สิบ เต็มหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคะแนนของข้อมูลวิชาของผมก็คือตัววิทยาการคำนวณม สี่ นะครับ แบบนี้ทีนี้ท่านก็จะต้องไปแก้ในรายวิชาของท่านนะครับ ในส่วนของนี่ครับหัวข้อระบบจัดการหลักสูตรนะครับ แล้วก็เลือกจัดการรายวิชานะครับ แล้วก็จะเป็นแถบแถบที่สองนะครับ หัวข้อคะแนนตรงนี้นะครับ เพื่อเตรียมรับการกรอกข้อมูลใน เอส จี เอส นะครับ ซึ่ง เอส จี เอส นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเข้า เอส จี เอส ตอนนี้เหมือนจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้เนาะเขาปิดนะครับ ซึ่ง เอส จี เอส ก็จะมีลักษณะการ กรอกคะแนนในลักษณะนี้ที่จะให้เราติ๊กติ๊กติ๊กเปิดเพื่อเปิดช่องใช่ไหมครับ แล้วก็กรอกเข้าไปครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราแบ่งเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราจะนำข้อมูลไปกรอก เอส จี เอส ก็จะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีการ อธิบาย การ ออกแบบตารางในตัวระบบ Student Care ประมาณนี้นะครับ ในการกรอกคะแนนในแต่ละรายวิชานะครับ ถ้าสงสัยยังไงก็ทักแชทมาถามผมได้นะครับ ขอบคุณครับ